ฝันนี่ฝันคืนก่อนนั้น ไปสองคน แต่ว่ามีแต่ผู้หญิงเด้
อืม
ไปเพิ่นไป เอาเลขไปให้พ่อแต่เลขงวดนี้พ่อว่าจังไดก็8 8มา100% เพิ่นก็วงกลมให้
8 อืม สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับบ่าวศักดิ์คักอโร Channel แล้วก็วิสุภาพรน้องนาเดียนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมวันที่ 12 ตุลาคม 2567 นะครับ วันนี้เราเดินทางมาที่วัดบ้านพระเนานะครับท่านผู้ชม อยู่ด้านหลังของผมก็จะเป็นศาลปู่ขาวนะครับ ตอนนี้นะครับ ทางด้านชาวบ้านนะครับผมแล้วก็ หลาย ๆ ท่านนะครับ ผมร่วมด้วยช่วยกันวันนี้เรามาเตรียมงานเนาะ นะครับ เตรียมงานพรุ่งนี้จะมีพิธีการนะครับ ทางพราหมณ์นะครับ ผมวันพรุ่งนี้จะทำพิธี ขึ้นศาลให้ปู่ถวายศาลให้ปู่อย่างเป็นทางการนะครับ ผมทุกสิ่งทุกอย่างหลายท่านคงติดตามทางช่องของบ่าวศักดิ์มาตลอดนะครับ ผมก็นะครับเราก็จะทำให้ถูกต้องนะครับ ผมขอบคุณเซเล่นะครับ ผมผู้ที่เป็นเจ้าภาพหลักนะครับ ผมแล้วก็วันนี้นะครับท่านผู้ชมจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศแล้วก็ ไปจัดของช่วยกันนะครับ ผมแล้วก็ไปสอบถามพ่อแมวนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ หลายคนคิดถึงพ่อแมวนะครับ หลายคนเป็นห่วงเป็นใยนะครับ ผมก็ยังไงก็ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตาม พรุ่งนี้นะครับ อาจารย์แมวปล่อยตัวเลขแนวทางแน่นอนนะครับ 16 ตุลาคมนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในด้วยกัน นะครับ วันนี้ชาวบ้านกำลังเริ่มกวาดเริ่มอะไรกันแล้วนะครับ ครับวิสุภาพรครับ มีแต่คนป่วย กำลังจะไข้แน่ละครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผมขอบคุณทุกความห่วงใยนะครับ
เตยยังไปเอาขามาดูมาประดับมึงไปเอาขาอยู่
นะครับผม
ม่วนก็ม่วนภูเขากัน ก็คนนี้
นะครับว่าเราก็จะทำพิธีพรุ่งนี้นะครับผม ก็กำลังจะเตรียมนะครับผม
ขาดออกแน่
สาธุเด้อปูเด้อลูกหลานมาทำความสะอาดได้ปูมานี่
เอาย่านหยัง
เด้อปูขาวที่ทุกท่านคิดถึงนะครับ
โอ้ยอันดำๆมันบ่ออกดอกไฟยังบัวเอ้ย
นะครับร่วมด้วยช่วยกันครับทูบอกครับคุณแม่
ไปโลดไอ้เว้ามันเลื่อนแค่ ฮะ อ๋อจังไหนว่าไปสร้างอยู่กองทุน
ดีจ้า
เสียโทรมาบ่ เออหายอยู่มื้อเช้าอยู่
ดีจ้านะดีจ้า ไปกราบปู่กันเลยไป
อันเพิ่นเอาไปไว้ไสจังว่าบ่ฮู้
ฟังอยู่รถนั่นละ
น้องนาเดีย
สวัสดีจ้ายายลูก สวัสดีจ้าเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับกำลังพัดกวาดนะครับผม พรุ่งนี้ก็จะเตรียมทำพิธีนะครับผมให้ ถูกต้องนะครับผมเนาะ นะครับใครที่เห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเราไป คุยกับพ่อแมว เนาะ FC ทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวเราคุยกับพ่อแมวนะครับผม สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผม
หวัดดี
ยังไงเนาะพ่อ FC เป็นห่วงคิดฮอดหลายได้ FC ก็ได้ คิดฮอดแต่อาจารย์แมว พ่อแมวเป็นยังไงเนาะ
ห่วง อยู่ไกล
ครับ
ก็บ่ได้มาเห็นหน้าเห็นตากัน ก็โทรมาก็หลายๆอยู่ หม่องทุกบ่อนอยู่ดอกทั้งกรุงเทพก็มีโทรมาอยู่
ครับ
หม่องที่เพิ่น ยินข่าวว่าพ่อบ่สบายนั่นล่ะปวดขาปวดหยังนั่นโทรมาถามแทบซุมื้อ บ่ได้ถิ่มเด้อยังเป็นห่วงอยู่ติดตามพ่ออยู่ตลอดนั่นล่ะ ให้กำลังใจ เพิ่นเองนั่นเพิ่นบอกว่า ถ้าบ่ทันสบายในจิตในใจก็อย่าทันเฮ็ดเด้อพ่อเด้อเลขเบอร์ก็ได้ บ่เป็นหยังดอก ให้มันดีขึ้นก่อน
ครับ
จังค่อยเฮ็ดก็ได้ว่าซั่น บางหม่องก็ว่า หม่องอื่นก็บ่คืออีพ่อหม่อง
อืม
ผู้ใดก็อยากได้แต่เลขปู่ขาว
เออ
เลขมันบ่หลาย
ครับ
อันนี้มันมีล่างกับบนเฮา มันเล่นได้ง่ายผัดว่า แต่ว่าฝัน นี่ฝันคืนก่อนนั่น ฝันว่าออกมา มันเขาเฮ็ดเป็นโต๊ะใหม่ใหญ่ส่ำนี้ล่ะ
อืม
มันตั้งยาวไปหั่นน่ะ
ครับ
ออกมาผัดว่าพ่อว่าพ่อสิย่างไปนี่ ผัดมาเห็นประสาง แม่เฒ่า
อืม
พ่อเฒ่า
ครับ
แล้วก็น้องของแม่เฒ่าที่เพิ่นตายไปแล้วนั่น
ครับ
เพิ่นนั่งเรียงกันอยู่ ผัดพ่อเพิ่นแนมไป ผัดไปเห็นยาย
อืม
พ่อเฒ่าเอิ้นมาใส่มึงมาหยังเพิ่นว่า บ่ต้องมาเอามันกลับดอก
อืม
มันมาอยู่นี่กับพ่อกับแม่เขาดูแลแล้วล่ะเพิ่นว่า
ครับ
พ่อเพิ่นว่าแนมไปเห็นยายแล้วถือไอ้ถ้วยข้าวถ้วยแกงสิมาให้พ่อสู่พ่อกับแม่เพิ่นกินน่ะนะ
อืม
โอ้บ่คิดนำเมียเจ้าของ
ใช่
เจ้าสิมาอยู่ยังไดทั้งหมู่พวกเพิ่นก็หลายเพิ่นว่าบ่ต้องเป็นห่วงเขาดอก เขามาอยู่นี่มีแต่พ่อกับแม่เขาดูแลเขาบ่ให้มันไปไสมาไสดอกว่าซั่น
อืม
พ่อก็ย่างว่าได้ย่างกายไปพุ่นน่ะ ก็ฝันนั่นล่ะเพิ่งสิฝัน
ครับ
เมื่อวานลุกขึ้น มาคิดเห็นความฝันแล้วบัดนี้ก็ไปแนมเห็นรูปเราโอ้ยเนาะ เฮ็ดให้เฮาทำใจบ่ได้อีกเด้บัด
อืม
คิดหลายนั่งสูบยาอยู่ผู้เดียวก็นั่งคิดไป คิดเห็นตั้งแต่ความเฮาทุกข์ยากลำบากนำกันมานั่นแหม
ครับ
หอบลูกหอบเต้าไปหาตัดอ้อยนำเขาแต่ก่อน บัดพ่อสิไข้แน่ผัดมาเป็นจังซี่จังสิวางได้ วันนี้ก็มาเมื่อคืน มา เงียบๆมาจุดธูปจุดเทียนบอกปู่แล้วก็
อืม
เลยย่างเอาธูปเอาเทียนไปจุดให้เราอยู่
อืมเมื่อคืนพอมาก
มา
ครับ
ในเล่า3 ทุ่มอยู่
ครับ
ก็บ่เห็นมีหยังได้ล่ะ
อืม
ก็คิดว่าบ้าเราสิเฮ็ดให้กูเห็นบ่เนาะก็บ่เห็นหยังดอก อีตาหมาที่แล่นออกมาหา มาบอกมากล่าวเพิ่น แต่ว่าเมื่อคืนนี้ คือ พอลูกมามื้อเช้าพอมาคิดว่า หรือเพิ่นสิมีความภูมิใจบ่
อืม
เจ้าที่ในนี่นี่ล่ะ
ครับ
ว่าเพิ่นเข้าไปแหม โอ้ยบ่แม่นน้อยๆ
อืม
เข้าไปนั่งหม่องหมู่อีจุกเหลาใหม่นั่นเต็มหมด
อืม
เข้าไปลางคนมันก็ คล้ายๆกับเคารพเฮาอยู่แต่ว่าลางคนมันก็คล้ายๆกับ ฝืนๆใส่หมู่เฮาจังซี่นะคือมันบ่พอใจจังซี้
อืม ครับ
พ่อก็เลย ออกจากนั่งแล้วในเล่าคือสิอยู่6 ทุ่มอยู่ ออกมาจุดธูปจุดเทียนหน้าบ้านแล้วก็มา
อืม
แผ่เมตตาให้เขา เขา ไปนอน เขาไปนอนแล้ว เพิ่น ไป2 คนแต่ว่ามีแต่ผู้หญิงเด้
อืม
ไปเพิ่นไป เอาเลขไปให้พ่อแต่เลขงวดนี้พ่อว่าจังไดก็8 8มา 100%
แปด อืม
เพิ่นเขียนเลข8ให้แล้วเพิ่นก็วงกลมให้
อืม
นี่2 คืนแล้วเด้แต่ว่าบ่ได้เว้าให้ผู้ใดฟังดอก
ครับ
เพิ่งสิมาเว้านี่ล่ะ
อืม
เพิ่นบอกว่าเลขงวดเนี่ย จังใด8ก็มาแน่นอนเด้อให้มึงจำไว้พะนะ
อืม8นะครับ
นี่ล่ะมันจังใด8มา8มาแท้ว่าซั่น มันนี่มื้อวานนี่คันแม่นซื้อเลขลาวก็ได้นำเขาอยู่เด้
อืม
ก็ว่าให้เพิ่นหมู่อีจุกมึงซื้อแหน่เด้อจุกจัก10 20 บาท ให้ซื้อเอา
อืม
92นั่น
ครับ
92กับ62เนี่ยบัดห่ามันปีนขึ้น เพิ่นก็บ่ซื้อ ก็ฝันดีอยู่ดอกเพราะว่ามันสิคือเขาสิคล้ายๆกับเขาสิภูมิใจว่าเฮาสิมาเฮ็ดหยังให้เขา
อืม
ถูกต้องบ่
ครับ
ดี ว่ามันหลายหลายแฮงมันเข้าไปหา เข้าไปแต่ว่าบางคน แต่ผู้ใหญ่ๆดำๆนี่ก็ เอาการแน่อยู่เด้อ
อืม
เข้าไปมันคล้ายๆกับคนเฮา มันสิไปบอกเขาว่า บ่ให้เสียเฮานั่นนะ
อ๋อ
พอเว้าหยังขึ้นนี่สิไปไปลูกมันว่าอย่ามากันมานั่งดนหลายมันว่า
อืมว่ะ <chuckles>
มันถืออีดาบ บักยางยาวเลย
อืม
ใหญ่มันสิเป็น ผู้ใด
<chuckles>
มื้อนั้นพ่อใหญ่คิดใจหายหลาย มันสิเป็นในโตให้ล่ะ
ครับ
เป็นคล้ายๆกับ ครูบาอาจารย์เฮา พาเป็นนี่จังไดเพราะว่ามันเบิ่งมันอยู่หม้องใด นั่งอยู่ผู้เดียวก็อดเอา
<chuckles>
คล้ายๆก็มีคนมาพาว่านะมันอยู่หม้องใดมันอยู่โพ้นใดเบิ่งกูสิไปไล่แม่มันหนีบ่ให้มันอยู่เบิ่งพัดว่า
อืม <chuckles>
บัดนี้ก็เฮามาตั้งสติได้ เอาว่าหรือกูคิดหลายบ่ คิดนำยายแน่ แล้วก็มาคิดในหม้องนี้แน่บ่ว่าซั่นน่ะ
<chuckles>
กาที่หมู่เฮาสิเฮ็ดสิหยังเนี่ย ก็ได้เว้ากันอยู่ดอกกับเสี่ยเล่นั่น
ครับ
ว่าอันใดมันบ่ดีก็ให้เพิ่นมาเฮ็ดซะให้มันดี ให้มันถูกมันต้องให้เพิ่น
แม่นครับผม
ว่าอันเพิ่นว่าอันใดมาเฮาเฮ็ดให้มันถูกให้มันดี
อืม
นั่นล่ะบ่ให้มันมีหม้องข้องหม้องคาซะ
อืม
แต่เลขนี่เพิ่นเว้ามื้อคืน ในนิมิตคำฝันนี่
อืม
เพิ่นบอกว่าอันที่มันพลาดไปมันบ่ถูกนั้น มึงอย่าไปคิดอีหยังเด้อเพิ่นว่า
อืม ครับ
บักดำๆนั่นล่ะ
อืม
บ่ต้องไปคิดอีหยังดอก เดี๋ยว กูสิให้มึงอีกจักเก้างวดเบิ่งว่าซั่น คำเพิ่นว่าเด้หากจักว่ามันสิเป็นพวกสัมภเวสีหรืออีหยังสิ่งที่บ่ดีมาแอบแฝงอยู่ในนี่บ่
สิให้อีกเก้างวดบ่
มันเว้านั่นนะ
อืม
มันพุ่นใดมันบอกให้เฮ็ดอีหยังขันอีหยัง
อืม
ขันอีหยังเนาะมันเว้าพอลุกขึ้นก็จำบ่ได้แต่ที่เฮาแต่งมานี่มันบ่ถูกละขันนี่
อืม
นี่คือจังขันใบสีอีหยังสิมันว่าบ่ถูกมันว่า
อืม
มันให้แต่งขันอีหยังดอกขันบักเบง ปากหมูหรือว่าปากสร้างหรืออีหยังนี่ล่ะ
อืม
ลุกขึ้นมันจำบ่ค่อยได้
อืม
ก็ฝันดีอยู่ดอกถ้าเบิ่งตั้งแต่ ก็มีบางคนโทรมาอยู่ว่าได้หรือยังเลขเบอร์ได้แน่บ่พ่อนั่นก็บอกว่าบ่ทันได้
ครับ
มันสิได้จังใดเพราะว่าหลังจากยายป่วย
อืม
ยายเป็นมาก็ยังบ่ทันได้ จิตใจบ่ทัน <laughs> มอมติน่ะ <laughs> ก่อนเนาะ มื้อบวงสรวงนั่นล่ะเพิ่นสิว่าจังได
แต่ที่แน่ๆเพิ่นเขาไปบอกว่าเพิ่นสิให้เก้างวดแม่นบ่พ่อ
เพิ่นว่าสิให้ใหม่เก้างวด
หลังจากนั้นเฮ็ดพิธีแล้วเนาะ แต่ว่ามื้ออื่นนี่13ตุลานี่ ทำพิธีทางพราหมณ์เสร็จ
แต่ว่า
พ่อทำพิธีของพ่อต่อแม่นบ่ครับนี่ มีการปล่อยตัวเลข
มื้ออื่นนี่คันแม่นเพิ่นทำพิธีทั้งอันนี้ของเพิ่นแล้ว
ครับ
เฮาสิ ทำพิธีขอเพิ่นถามปู่เลยบ่คือจั่งใด
ครับบ่ต้องถามเลยล่ะพ่อ
หรือเฮาสิเอาไว้มื้อหลังบ่
เอามื้ออื่นจบเลยพ่อทีเดียว
คันแม่นว่าเฮ็ดมื้ออื่นมันสิบ่เป็นการ คล้ายๆกับอันนี้เพิ่นบ่ พอคิดไปทั่วเด้
บ่ครับคือ
ย้านเพิ่นสิว่าเฮาจังซั่นจังซี้ใส่เพิ่นบ่
คือ
คันเพิ่นว่าเพิ่นทำพิธีเพิ่นแล้ว คันเพิ่นว่าอยากให้พี่น้องได้ฮู้เลขฮู้เบอร์
แม่นครับ
ออกจากปากปู่กะ ทำพิธีเลยติ
ครับเพราะหมอพราหมณ์เพิ่นบอกอยู่มื้อนั้นเพิ่นว่าคันแม่นเสร็จพิธีก็คือพ่อ ให้พ่อทำพิธีขอเพิ่นได้เลยจังซี่นะคือปู่เพิ่นพอใจแล้วนะครับมันจะ
แต่ว่าพอแนมๆมึง
สดๆร้อนๆเลย
จังเฒ่าผู้ชายนี่เพิ่นสิเป็น ผู้นั้นบ่สิเฮ็ด
แม่นครับผม
แต่ว่าพอแนมมึงก็ว่า ดีอยู่ดอกเฒ่านี่
ครับ
เป็นคนคือนิ่งๆอยู่
ครับ
อ่านเบิ่งใจเบิ่งหยังเขาก็ คือสิใช้ได้อยู่
อืม
ก็เบิ่งอยู่เด้พ่อก็เบิ่งคือกัน ยามแลงมาก็ไปนั่งก็เพ่งเบิ่งคือกัน
อืม
ว่าเพิ่นนี่สิมาจั่งใด
ดีก็ยาวอยู่ดอก
เพิ่นอยู่ศรีสะเกษนี่บ่
ครับอยู่ศรีสะเกษครับ พอมีความสบายใจขึ้นบ่ว่าถ้าเราสิได้เฮ็ดพิธีให้ปู่นี่ ให้ปู่ขาวให้ถูกต้อง
ก็ว่านี่ล่ะมันมาฝันเกี่ยวเมื่อคืนนี่
อืม
ฝันว่าเขาไปหานี่ล่ะ
ครับ
อื่นเพิ่นทำพิธีทั้ง พราหมณ์เพิ่นแล้วก็ เสร็จสับเรียบร้อยเฮาก็จังสิได้ทำพิธีของปอพอต่อเนาะ
ครับผม
ได้ประสานกับปู่เบิ่ง
แม่น
ได้เว้าได้คุยกับเพิ่นเบิ่งว่าที่เฮ็ด
อืม
ให้ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วมันมีอันใดบ่ที่บ่ถูกอกถูกใจหรือว่าเฮ็ดให้ถูกอกถูกใจภูมิใจแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม ครับ
ก็จะได้ขอโชคต่อนำเพิ่นนั่นล่ะเนาะ
แม่นครับ
ก็ให้พี่น้องบ่ว่าแต่ FC ทุกหม่องทุกบ่อนนั่นล่ะ
หลายคนถ้าเพิ่นอยากเดินทางมาก็มาได้เนาะพ่อเนาะ
มาได้
มาร่วมพิธีนำกัน
มาร่วมพิธีนำเพิ่นมื้ออื่นก็มาได้เด้อ
ครับ
มาร่วมทำบุญนำเพิ่น มี9 บาท 10 บาทก็แล้วแต่ใจศรัทธาเนาะ
อืม
บ่ได้เอื้นบ่ได้เรียกร้อง มีหยังเฮาก็มาเบิ่งนำกัน อยู่ไกลอยู่ไกลก็ดีก็มา บ่เป็นหยัง
แต่ว่าเสี่ยเล่นี่คือสิบ่ได้มาเนาะพ่อเนาะ
คือสิบ่ได้มา
ครับ
เพราะว่าเพิ่นยาก
อืม
เพิ่นก็บอกแล้วว่าสิบ่ได้มาคันแม่นมาก็คือเพิ่นละสิเป็น กฐิน เพิ่นสิมีกฐินมาอยู่
อืม
เพราะว่าก็เพิ่นสิเฮ็ดเร็วบ่ได้นี่คือว่าหมู่พวกเพิ่นเขาก็ต้องการอยากทำบุญนี่หลาย
อืม
เพิ่นก็คุยกับพ่อว่าจั่งซั้น เฮ็ดหยัง บ่แม่นว่าเฮาสิมาเฮ็ดใส่ ต้นเฮ็ดเป็นต้นดอกไม้ได้หมื่นสองหมื่นก็แห่กันไป
อืม
ทอดไปถวายเพิ่นบ่เอาแบบนั้น
ครับ
เพิ่นบอกว่าเฮ็ดมาแต่ละเที่ยวต้องให้มันได้หยังเกิดขึ้นจักอย่าง
อืม
อย่างน้อยต้องให้เป็นขั้นล้านเพิ่นว่าซั่นเด้
ได้ยินว่าสิเฮ็ดประตูโค้งแม่นบ่ครับ
กับเพิ่นว่านั่นล่ะเพิ่นก็ว่าซั่นน่ะ
แล้วก็แม่ ปีหน้าเนาะกฐินเรา
ก็คือสิได้ สิเว้ากันยากๆนั่นนะ
FC นี่ หรือว่าลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาหาพ่อได้คือเก่าแล้วเนาะครับเนาะซุมื้อนี้
ก็มาได้เด้อ
สภาพร่างกายพ่อก็โอเคนะพ่อเนาะ
มาได้
ครับ
เพราะว่าพ่อรู้สึกว่าดีขึ้นแน่
อืม
จิตใจเฮาก็คือยังมันมั่นคงขึ้นมาแล้วนะ
ครับ
การนั่งการหยังจังซี้มันก็คือจัง สบายใจขึ้นมันโล่งล่ะ
ครับ
คือเฮาก็บ่ได้ไป คิด ตัวนั้นเข้ามาใส่ในใจแน่ก็ปล่อยวางไป
อืม
ก็บ่ต้องคิดฮอดเราดอกก็พ่อก็เองก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ครับ
แต่ผู้เพิ่นมีเงินมีทองขนาดนายบ่ได้
ครับ
ก็ถือว่าหมู่เฮาก็ บ้านนอกคอกนาก็ถือว่าบุญบารมีเวรกรรมของเพิ่นมาฮอดส่ำนั้นเนาะ
ครับ
ผู้อยู่เฮาก็อยู่ไป
ครับสู้ต่อไปแล้วพ่อ
มีแต่ด้วยความดีนั่นล่ะเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลให้ส่งให้เราไป พ่อก็คิดไปจั่งซั้น มื้อใดคิดแฮงเฮาก็ ย่างหาหมู่เว้าหมู่คุยไป มันก็สิได้หลงได้ลืมไปแหน่ ก็ได้ออกมาบอกมากล่าวเพิ่นหมดอยู่ดอกมื้อคืนพ่อออกมานั่นก็ได้โสม
อืม
ได้ขนม ได้น้ำเปล่านั่นล่ะมาให้เราสิ่งที่เรามักเราเคยกิน
อืม ครับ
ก็บอกว่า เจ้าก็บ่ต้องเป็นห่วงดอกลูกเต้าเล่าหลาน ทั้ง ลูกเต้าเล่าหลานก็ค่อยสิเบิ่งเองดอกเจ้าบ่ต้องเป็นห่วงเด้ออย่าไปเฮ็ด ให้ลูกให้หลานได้ฮู้ได้เห็นได้มันสิตื่นสิย้าน
อืม
เจ้าเป็นหนี้เป็นสินเพิ่นอยู่ นำบ้านนำเมืองหม้องนั่นหม้องนี้ก็ค่อยสิรับผิดชอบเอง
อืม
รถมอเตอร์ไซค์นั่นก็เล่าได้ออกว่าลูกบ่มีรถขี่ ออกมาให้พอได้ขี่ไปหันไปนี่
อืม
พ่อก็บอกว่าเจ้าบ่ต้องเป็นห่วงดอกบ่มีข้อยก็สิบืนหารับผิดชอบให้ดอก ข้อยบ่ให้เจ้าเป็นหนี้เป็นสินเพิ่นดอก จังหนี้ธ.ก.ส.เล่านี่ก็ คือสิอยู่ 300,000 กว่าอยู่เด้
อืม
เราบ่ได้ใส่เขามาตั้งแต่ยิ่งลักษณ์เป็นพุ่น
ครับ
พ่อก็พยายามที่คอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เก็บเล็กผสมน้อยไว้ให้เล่านั่นล่ะ ลูกเต้าบ่ให้มันยากดอกบ่ให้มันรับภาระ ที่นี่พี่น้องอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็โทรมาหลายเด้บ่าวศักดิ์
ครับพ่อ
ว่าอีพ่อจะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้บ่ ที่นี่ก็ ถ้าเพิ่นมีธุระอีหยังก็ให้เพิ่นมาได้เด้อ
ครับผม
ถ้าเพิ่นติดต่อมาทางบ่าวศักดิ์ก็มาได้อยู่แต่ว่าก่อนสิมาก็ให้เพิ่นโทร ว่าอยู่บ้านบ่ว่างบ่
อืม
ก็สิเฮ็ดให้ได้อยู่มีนั่นมีนี่ก็พอซอยแก้ไขให้ได้
ครับ
สิ่งใดที่พ่อเฮ็ดบ่ได้พ่อก็บ่เฮ็ด อันใดเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดซอยพี่น้องไป บ่ได้เฮ็ดไปมั่วเด้บ่แม่นว่าอันใดเฮ็ดบ่ได้ก็สิเฮ็ด
อืม
สิเอิ้นเอาแต่เงินแต่ทองเพิ่นมันก็บ่ได้ดอก
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเจ็บเพิ่นเป็นมาเพิ่นก็บ่มีเงินมีทองเพิ่นหวังมาเพิ่งเฮาเนาะ
ครับ
เพิ่นเป็นทุกข์มาอยู่แล้ว มีบ่มีก็มาได้ให้แต่มาฮอดมาถึงพอซอยได้สุคนอยู่
ครับ
อันใดที่เฮ็ดบ่ได้พ่อก็ว่าเฮ็ดบ่ได้อันใดซอยได้พ่อก็ซอย เฮ็ดซอยเหลือกันไป เมื่อเพิ่นตกทุกข์ได้ยากแล้วเฮาก็ซอยญาติพี่น้องไป พ่อเองก็บ่ถิ่มดอกก็ยังเฮ็ดอยู่คือเก่านั่นล่ะ
อืม
สู้ไปเพียพี่เพียน้องไป บางมื้อก็นอน ไปนอนมาก็คิดแล้ว คิดเห็นแต่ยาย เนี่ยเพราะว่าเฮามันเคยอยู่คู่ขี้กันมาเนาะ
ครับ
ตกทุกข์ได้ยากนำกันมา ก็ว่าพ่อ ที่อันนั้นพ่อได้กินได้ยาขึ้นมาแน่เราก็มา เป็นปุ๊บปั๊บได้บ่ได้เว้าได้คุยกันนี่ล่ะพอมาคิดตัวนี้ได้ยังนี่
<laughs>
คันได้เว้าได้จากันโอ้ยข่อยบ่สวงบ่เศร้านำเจ้าเด้อ ให้เจ้าเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเด้ อันใดก็จะให้ ลูกเต้ายุ่งยากนำใดให้เบิ่งให้แนมเมากันได้เว้าได้จากันจังซั่นมันก็ยังเฮาสิได้ทำใจเด้ อันนี้อยู่ดีๆเป็นปุบปับไป บ่ได้เว้าได้จากัน ก็สิมีแต่สิ ซอย ค่าน้ำทำบุญให้เล่านั่นล่ะให้เราได้ไปดีไปงามไปเนาะ
ครับผม
วันนี้พี่น้องเป็นหยัง FC ทุกหม่องทุกบ่อนต่างถิ่นต่างจังหวัดล่ะถ้าเพิ่นมีหยัง สิเฮ็ดสิหาก็มาได้คือเก่านั่นล่ะ
ครับ
มาบ่เป็นหยัง พอสิเฮ็ดช่วยเหลือพี่น้องได้อยู่ ก็คือทั้งเลขทั้งเบอร์ ก็มีมื้อสองมื้อมื้อคืนกับคืนก่อนนี่ล่ะ
ครับ
ว่าเพิ่นเข้าไปหาเพิ่นก็ไปเฮ็ดวงกลมไว้ให้ คือดีบ่ดีเลขนี่ สิมา80ซ้ำก็บ่จักดอก
เพิ่นเฮ็ดเลข8แล้วก็วงกลมทับเลข8 บ่
มันเฮ็ดเลข8เลข8นี่โตบักใหญ่เลย
อืม
บัดนี้เพิ่นวงกลมไว้
ครับ
มั่นใจ 100% ว่าซั่น
อืม
บัดนี้มา เมื่อคืนพอมานั่งอีก ผัด ไปบอกพ่อว่า เลข8นี่ย่านมาย่านลงมาเป็นลางเด้อว่าซั่น
อืม
บอกแต่ว่าเป็นลางแต่เลขบนนี่ ไปเห็นแล้วไปเขียนไว้ให้ใหม่แล้วเมื่อคืนนี่สิจังใดถ้าฟังเบิ่ง
อืม
แต่พ่อเองก็มั่นในใจอยู่แห้งอยู่เมื่อคืนในความฝันเด้ ตอนในนิมิตคำฝันมั่นใจ
ครับ
เลขบ่สูงอีกซ้ำ
อืม
ถ้าเบิ่งสิเป็นจังใดเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิ กูรับประกันให้มึงกูสิให้มึงเก้างวดว่าซั่น
อืม
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ว่า
เป็นผู้หญิง ผู้หญิงมันมีแต่ห่มขาวถือขาวเด้
จ้ะ
อืม สิให้เข้างวด
สิให้เก้างวด
ก็สิเป็นตัวใดนั่นก็น่าจะเบิ่งมื้ออื่นนะพ่อเนาะ
ให้ จะเอาหรือว่ามันสิเป็นตัวใด ก็ให้ FC ทุกหม่องทุกบ่อนนั่นล่ะรอเบิ่งมื้ออื่น
ครับ
เนาะอาจสิเป็นมื้อสุดท้ายนั่นล่ะมื้ออื่น
แม่น
เพิ่นสิให้จังใดเพิ่นสิบอกแบบใดก็คือสิฮู้กันมื้ออื่นเนาะ
ครับผม
ก็ขอให้พี่น้องก็รอเบิ่งผู้ใดสิมา ร่วมพิธีบวงสรวงเพิ่นมื้ออื่นก็มาได้เด้อ
ครับ
มาบ่ได้เสียเงินเสียทองดอกอยากมาฮู้มาเห็นอยากมาสักการะบูชาปู่ก็มาได้มื้ออื่น ก็สิใช้เวลาก็สิบ่แต่เช้าปานใดแล้ววะได้ยินเพิ่นว่าสิเริ่มทำพิธีตั้งแต่9 โมงเนาะ
ครับ
หลังจากเสร็จสับทำพิธีของเพิ่นแล้วก็สิเป็น วิธีของพ่อสิได้เว้าได้คุยกับปู่เพิ่นเบิ่ง
อืม
ว่าเฮ็ดไปเนี่ยถูกอกถูกใจบ่หรือว่าสิ่งใดที่เฮ็ดบ่ทันถูกก็สิลูกเต้าเหล่าหลานก็สิได้คอยแก้ไขให้เนาะ
ครับ
ให้ดีให้ถูกให้เพิ่นทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะ ที่นี่ก็คือ สิ่งที่ หลังจาก แม่บ้านเราได้เสียไป ที่พ่อเว้าให้ฟังไปนั่นแหละเนาะ
ครับ
ที่นี่ก็ได้สบายอกสบายใจขึ้น การเลขเบอร์ใน นิมิตคำฝันเพิ่นก็บอกจังซั่นก็อยากฮู้แจ้งเป็นจริงก็คือรอเบิ่งมื้ออื่นเนาะ
ครับผม
ที่นี่ก็ขอให้พี่น้องอยากมาร่วมก็มาเด้อมื้ออื่นอยู่ไกลอยู่ไกลอยากมาฮอดมาถึงก็ให้มา ร่วมนำเพิ่นมื้ออื่น ก็สิได้ฮู้ได้เห็นกันก็สิเป็นมื้ออื่นล่ะเนาะ
ครับผม
ว่าปู่เพิ่นสิให้จังใด เพิ่นสิให้ตัวใดทั้ง เลขทั้งเบอร์หรือว่าทั้งโชคทั้งชัยเฮาก็สิฮู้กันมื้ออื่นนั่นล่ะ
ครับ
ทีนี้ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ
ครับ
ทำมาหากินก็ให้รวยๆเด้อบัดนี้ขอให้บุญญาบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดีหรือว่าบุญญาบารมีของปู่ขาวแปดศอกเฮานำไปดูแลคุ้มครองลูกเต้าเหล่าหลาน เดินทางไปไสมาไสคนใดที่มันคิดบ่ดีบ่ร้ายแนวใดก็ขอให้บุญญาบารมีของปู่นำไป คุ้มครองดูแลเพิ่นได้บ่ว่าสิเป็นทาง ครอบครัวของบ่าวศักดิ์ก็ดีพร้อมถึงภรรยาสามีของเพิ่นพร้อมถึงลูกเต้าเหล่าหลานของเพิ่นก็ดีได้ไปร่ำไปเรียนหรือว่าไปทำมาหากิน ในหน้าที่การงานก็ให้เพิ่นสำเร็จลุล่วงไปไสมาไสก็ขอให้มีแต่คนเคารพหน้าถือตาเด้อ เดินทางไปไสมาไสสิ่งใดที่บ่ดับบ่ดีก็กำจัดปัดเป่าออกไปให้เพิ่นมีแต่โชคแต่ชัยให้รวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อบัดนี้สาธุสาธุ
นะครับ FC เดี๋ยวพรุ่งนี้เรารอนะครับผมรอว่าจะได้ตัวเลขตัวไหนกันแน่นะครับ FC นะครับเดี๋ยวรอทำพิธีร่วมกันพรุ่งนี้นะครับผม13 ตุลา นะครับเดี๋ยวเราเจอกันที่ศาลปู่ขาวนะครับผมใครที่เห็นคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมบ่าวศักดิ์วิสุภพร น้องนาเดียลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ